เฉยๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกความพร้อมเพรียงแล้วก็การรับฟังคำสั่ง ดูว่าหนัง1 อาทิตย์ผ่านไป จะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนดูนะ วันนี้มาในธีมอะไร วันนี้มาในธีมผ้าพันคอสีเหลือง แม่ตัดให้ คุณแม่ตัดให้ ตัวนั้นล่ะ เหมือนกัน ไม่ใช่ลูกเสือนะ แต่ว่าเป็น <laughs> ลูกหมาน้อย โฟกี้นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ โอเคไหมนิ่งๆนะให้เฟิร์นให้นะ เดี๋ยวเราจะลองเดินเดินหนีไปแล้วก็บอกให้เขาหยุดดูสิว่าเขาจะฟังคำสั่งรู้เรื่องไหมนะ เฮ้ย มานี่มาแล้วเร็วเจ้าขนมเจ้าขนมเจ้าขนมเจ้าดิ sit down sit down ก่อน sit down ก่อน sit down sit down ก่อนนะ sit down ก่อน sit down ก่อน sit down ก่อนนะ โอเค ตัวนี้เก่งโอเค sit down sit down โอเค เก่งมากเลย นี่คือโฉมหน้าผู้ที่จะได้รางวัลชื่อเด็กหญิงเบลลี่ ส่วนอันนี้ชื่อเด็กหญิงโฟกี้ โอเค โฟกี้ เบลลี่ sit down ก่อน เบลลี่ เบลลี่ จุ๊บ sit down ก่อนเลย sit down sit down เบลลี่ เบลลี่หนักหนักหนัก sit down เบลลี่เฮ้ยเฮ้ย sit down เบลลี่ sit down sit down ก่อน sit down ก่อนเลยนะโอเค เดี๋ยวนะ นี่ของโฟกี้ทำไมไม่เอาของตัวเองอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่องไก่เนี่ย ไปไปกิน ไปเลยไปเลย เขาก็จะไปกินแล้วก็หายไปประมาณครึ่งชั่วโมง หายไปแล้วก็ มาพร้อมกับ <laughs> มันหนักเหรอ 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 เราจะมาดูว่าเขาแทะยังไง แทะแบบเหมือนจะเอาชนะให้ได้ เหมือนแบบกำลังแข่งอะไรสักอย่างนะ เป็นไง เป็นไง ให้ไหมให้ไหมเนี่ยความสุขความสุขของเขา ถ้าไม่ให้เขาเขาจะไปแทะขาโต๊ะขาเก้าอี้แล้วก็ขาม้านั่งตรงนั้นน่ะ เกือบพังไป เดี๋ยวเรามาดูอีกกันเนี่ยนะตัวนี้ฟินสุดละ ตัวเนี้ย ตัวนี้ฟินสุดแล้ว ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ